สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องตัวเลขในภาษาไทยค่ะ เด็กๆ คนไหนรู้แล้วช่วยพูดกันไปพร้อมคุณครูด้วยนะคะ หนึ่ง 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 สอง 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 สาม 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 สี่ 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 ห้า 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 หก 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 เจ็ด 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 แปด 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 เก้า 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 และสิบ สิบ สิบอ่า เรามาทบทวนกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เดี๋ยวเรามาพูดกันเร็วๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่า เด็กๆ อย่าลืมเรียนรู้ตัวเลขในภาษาไทยกันนะคะ คุณครูไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ